กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะสู่หม่องแล้วก็แม่นสู่บอนพี่น้องเอ้ย โดยทักทายสบายดียามแลงๆพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ พี่น้องสิอยู่ทางประเทศไทยหรือว่าอยู่ ทางต่างประเทศก็ดีเนาะ โดยมื้อนี้กันเนาะ ฮักก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะฮักก็มาแต่เวียกพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิไป
พันกีบพันกีบ
ไปหาเพิ่นอยู่นะเนาะแต่ได้ยินแม่น้องเทนว่า พ่อน้องแคนเพิ่นบ่อยู่เนาะโดย เพราะว่าเพิ่นไปหาหมอว่าซั่นนะเนาะโดย ก็คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เพิ่น ฝากเงินมาแล้วล่ะเนาะ ให้ ทางพ่อกับแม่น้องแคนนี้เนาะเลือกเอาเนาะระหว่าง ข้าวสารเนาะแล้วก็ กับ เงินเนาะที่แรกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าสิซื้อข้าวสารให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เฮาก็สิไปถามเพิ่นก่อนเนาะไปโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนเนาะว่า ข้าวเพิ่นเบิดแล้วบ่หรือว่ายังอยู่เนาะโดยที่แรกเฮาว่าสิไปหาเพิ่นอยู่ หน้าเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาหมอมื้อนี้ก็ได้เนาะ พอดีว่าเพิ่นมาร้านลุงบอยเนาะตอนนี้ มาร้านลุงบอยก็เลย เฮาก็เลยสิถือโอกาสเนาะ ถามเพิ่นเลยเนาะโดย ถือโอกาสถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิ ฮับบ่ข้าวนะหรือจังใดเนาะ โดยยังพอมีกินหรือบ่จังใดก็ได้เนาะไปโอ้ไปล้มนะเพิ่นนำกันเพียงเนาะเพิ่นมาแล้วตอนนี้เนาะ โดยสบายดีพ่อแม่น้องแคน โดยสบายดีเนาะ โดยสบายดีสบายดี
บายดีปะลุง
ปาทิโทเนาะ
นั่งลงเลยลูก
โดย เป็นยังไงคือได้ยินอันป้าเทนว่าเจ้าไปหาหมอ
โดยหลานไปหาหมอมื้อเช้า
โอ้โดย
ไปหาหมอเพิ่นก็ว่ามักขลังอักเสบปะลุง
มาไขลังอักเสบ
โดย
โดยแล้วก็ มักขลังอักเสบแล้วก็
โดย
เลือดเหนียวแน่
เลือดเหนียวปะลุง
เลือดเหนียวพร้อม
โดย
ขาดน้ำเพิ่นว่าหมอ
ก็ขาดน้ำแน่เพิ่นก็สิส่งน้ำ
พี่เราอย่ามา
โดยพอน้องแค้นยับเขาพอน้องแค้นเขาหน่อยสินั่งอยู่วัง
เกลือ โดย
โดยโอ้ โดยอัน ไปหาหมอแล้วว่าอัน
เพิ่นว่าให้ปัวมักขลังกับข้าวน้ำสโลมมาแหละ
ขาดน้ำเพิ่นว่า
ขาดน้ำแน่
โดย
<coughs> แล้วก็ ร้านก็เลือดเหนียวพร้อมปะลุง
เป็นเลือดเหนียวพร้อม
โดย
โดย
และร้านก็เงินเว้าเรื่องเงินคำก็ ว่าอยากขอค่าใช้จ่ายแหละปะลุงยุบหน้ายุบหลังหลานก็ดี
โอ้ยุบหน้ายุบหลังเนาะ
โดย
โดยไปหาหมออยู่ไสอยู่ปากซองบ่
โดยห้องหมอ
โดย
โอ้หมอแล้ว
ไปเอ็กโกเบิ่ง
เพิ่นกวดเบิ่งเนาะเอ็กโกเบิ่งบ่
โดย
โดย
กวดเลือด
กวดเลือดแล้วก็
แล้วก็มาเอ็กโกใหม่
เอ็กโกใหม่อีก
โดย
รอบที่สอง
เป็นรอบที่สอง
มีแต่หมากไหหลังนะบ่หรือแนวใดเพิ่นว่า
มีมะพลังกับเลือดเหนียวแล้ว
ก็มาพลังแล้ว
เลือดเหนียว
ก็
ก็แบบว่า แบบมันบ่งามหั้นแหละมาพลังแบบมัน
มันเป็นเบิดสองหน่วยเพิ่นแนว
มีแนวเปื้อนเพิ่นว่ามีแนวเปื้อน
โดยโอ
คิด
มาพลัง
้ จะเป็นนิ่วบ่จักเนาะหรือจั่งใด
ถ้าหลาน โดยอาจเทิงไปเพิ่นว่าอาจสิเป็นนิ่วเพิ่นว่า
มันอักเสบแน่เพิ่นว่า
โอ้ตอนนี้มันแค่ว่าอักเสบเนาะ
โดย
โดย
ต่อไปอาจจะเป็นนิ้วเนาะ
แล้วก็ โดย
โดย
โอ้
เพราะว่ามันก็เปื้อนแน่เพิ่นว่า
ยโดย
หลานก็ตกใจตัวนี้
แม่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเบิดสองข้าง
เป็นเบิดสองข้าง
โอ้เบิดสองหน่วยเลย
โดยแต่เมื่อก่อนน่ะเพิ่นว่ามีปูนแน่แต่ไปกวดมานี่ว่าบ่มีมีแต่อักเสบเบิดสองข้าง
โดย
โดยโอ้พ่อน้องแคนกับ
เลือด
มักไข่ลังมีปัญหาเนาะ
โดย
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 ที่แรกอัน มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่แรกเพิ่นก็ว่าเฮาสิเข้าไปหามื้อนี้แหละ
โดย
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 โดยพอดีว่า ป้าเทนแล้วว่าเพิ่นไปหาหมอเด้อว่าซั่นถ้าไปก็ยันบ่พ้อเพิ่นว่าซั่นนะ
โดย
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 เพราะว่าหลานก็ไปปัวบ่ค่อยได้อยู่ปานใดแน่นะ
เนาะ บ่ค่อยได้อยู่เถียงบ่
โดย
โดย
โอ้
เพราะว่าเราสิลังล้อหลายก็ย้านหั้นแหละปะ
เพิ่นก็บ่อยู่ดีหั้นแหละปะลุง
โดย
ลุงคิดย้านหั้นแหละเพราะว่าหลานเป็นทางใน
อุ้ยล้ม
คันเป็นทางนอกในภายในเราตาเห็นอันนี้เป็นทางในหลานก็ดี
ทางในเนาะ โดย
ก็คือย้านหลานก็ปะลุง
คิดย้านหั้นแหละปะลุง
อันเป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลา
ข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่
ยังอยู่บ่หรือแนวใด
พอได้กิน
ยังพอได้กินอยู่
หลานก็ได้ โดย
โดย
สิ่งขาดเหลือก็คือว่าเงินนั่นแหละปะลุงพอได้
เงินหั้นแหละปะลุงหลานก็ได้
อยากปัวตัวเองหั้นแหล้ว
โดย
โด
ตัวนี้แหละจุดหนักหลานก็หาก็บ่ได้เดี๋ยวนี้
ย หาบ่ได้แล้วเนาะ โดยอั
คิดก็จนบ่ออกบ่เข้าหั้นแหละหลานก็ดีปะลุง
นที่แรกน่ะผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นละว่าอัน ให้บ่าวดาหรือว่าพ่อมินนี่นี้เนาะซื้อข้าวสารไปให้พ่อน้องแคน
โดย โดย
โดยจักสองสอบเพิ่นว่า
โดย
โดยแล้วเฮาละว่าอันสิถามเบิ่งพ่อน้องแคนก่อนเพราะว่าหาเกี่ยวข้าวกับหางก็แล้วบ่ทันถึงเนาะ
โดย
ข้าวก็อาจคือว่าได้หลายเติบเนาะได้จักสอบก็ปีนี้
โดย ได้100สอบแต่ว่ามักสีกินแหน่ขายมื้อก่อน
ขายนำแน่เนาะ
โดย
โอ
โดย
ขายก็ขายปัวตัวเองและหลานก็บ่ได้ไปขายเองดอก
้โด ย โอ้เขาเจ้ามาเอาบ่
ให้ พี่ๆน้องๆคนอื่นนั่นแหละมาขายให้
โดย
จนว่าถึงขั้นนั้นแหละซอกมาหาบ่ทันปะลุง
ชอกมาหาบ่ทันหลานก็ โดย
โดย
หลานก็ดีบ่จักบ่
เป็นกะทันหัน
ก็เลยปลดเขาเนาะ
โดย
หากยังพอมีพอได้กินอยู่เนาะ
โดยยังพอได้กินอยู่ข้าว
โอ้โดย
สิ่งขาดเหลือก็คือเงินนั่นแหละปะลุงอยากปัวตัวเองหั้นแหล้ว
โดย เนาะก็มีอันทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากซื้อข้าวให้เนาะโดยแต่ว่า
โดย โดย
คันแบบว่าบ่ได้ซื้อข้าวก็
ซื้อ
เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าสิเอาเงินให้เพิ่นว่าเนาะ
เครื่องอยู่ โดย
โดยเพิ่นให้เฮาแล้วแต่เฮาเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เฮาก็สิเอาเงินให้พ่อน้องแคนเด้อพ่อน้องแคนเด้อ ให้เจ้าไปอัน
โดย
เพราะว่ามื้ออื่นร้านก็สิพาพ่อน้องแคนเขาน้ำเกลืออีกพ่อลุง
เราน้ำเกลือบ่
สองธง
สองถุงเพราะว่า
โดยสองธงอีกวันพรุ่งนี้
ซื้อมาแล้วเพราะว่าให้หมอเพิ่น้มา
โอ
ซื้อมาแล้ว
ใส่ให้
ให้หมอเพิ่นมาใส่ให้
โดยแต่มื้อนี้พ่อน้อง
โดยเพราะว่าเลือดเหนียวเนาะ
โดย
โดย
เลือดเหนียวต้องได้ใส่อันต้องได้เข้าน้ำเกลือ
เพราะว่าเพิ่นขาดน้ำ
โดย
แม่น
แปลงเลือดอีก
โดยโดยโดย
แป้งเลือด
แปลงเลือดแล้วแล้วก็สิมาปัวมาขลังอีกบัดนี้
เพิ่นก็ดำบ่งาม แล้วก็ปัวไขหลังอีกพ่อลุง
โดย
หลานก็
โอ
เพิ่นก็ให้ยามากินแน่มัน
้ โดยสั้นแหละคันว่าเขายังพอได้อยู่ได้กินแหละ
โดย
โดยเฮาสิมอบเงินให้เนาะ
หลานก็สอกมาหาบ่ทันมื้อก่อนนี่ก็จนได้มายืมลุงลุงก็บ่มีดอกป้าลุง ก็จนได้ยืมลุง1,000จับ
โดย
ยืมลุง
โดย
โดย
ยืมไปหาหมอบ่
โดย
โดย
โอ
ไปเสีย้ค่ายา
ยโดยโดยโดย
ขายยาพ่อน้องแคนพ่อลุง
ที่โทเนาะ
โดย
โดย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 โอ
หลานก็
ร้านก็
้
บ่จักหม้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อลุง
ยเนาะไผก็ได้ โดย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 
ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคน
หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่
ที่ช่วยครอบครัวร้านมาตลอดขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อป้าลุง
โดยโดยโดยเนาะ ก็พอดีมื้ออื่นเนาะเพิ่นเจ้าสิไป
คุณหลายๆโดย
โดย
อัน ข้าวน้ำเกลือเนาะ
เข้าน้ำเกลือ โดย
โดย
โดยที่แรกเพิ่นว่าสิให้ซื้อเป็นข้าวสารให้พ่อน้องแคนเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าข้าวเพิ่นน่ะยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับคุณยายครับเนาะ
โดย
โดย
โดยโดยโดย
โดย
กะ เพิ่นบ่ได้ซื้อข้าวก็สิมอบเงินให้เพิ่นเนาะ2,000 บาทเด้อพ่อน้องแคนเด้อ
โดย โดย
โดย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุง
ฮอดเทิงร้านแล้วเด้อป้าลุง
โดย
ฮอดเถิงหลานแล้วเด้อ
ขอบคุณคุณยาย
ขอบคุณคุณยายเด้
ขอบคุณหลายๆ
โดย
อ
เด้อคุณยาย
โดยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายขอให้คุณยายได้บุญหลายๆเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นที่เงินก้อนนี้หลานก็สิเอาไปปัวตัวเองป้าลุง
ให้อยู่ดีมีแรง
โดยเนาะ
ข้าวก็ยังพอได้กินอยู่
ให้ร้านมา 2,000 บาทก็กลับคืนหาป้าลุงเป็นล้านเป็นแสนเด้อป้าลุงได้ร้อยเท่าพัน
ให้หลาน
โดยเนาะ
เท่า
หลานก็ขอบุญขอบคุณทั้งลุงเมนนี่พร้อมเด้อป้าลุง
โดยสา เป็น
โดยโดย
ให้
สะพานบุญ
โดยโดย
ลุงเมนนี่ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ให้หลาน
โดยสาธุสมพรปากพ่อน้องแคนเด้อเนาะ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วก็ทำโดยแล้วก็ทั้งลุงบอยพร้อมที่เป็นสะพานบุญให้หลานมาตลอดสาธุร่ำรวยร่ำรวย
โดยโดยโดย โดยโดย โดยสาธุ เก็บไว้ดีๆเด้อแม่น้องแคนเอ้ย
โดย
โดย
โดยโดยเอาไว้
ร้านก็
ไปหักชมรักษาเจ้าหั่นแหละเที่ยว
โดย
โดย
หาหมดหาหมออยู่
แม่นลุง
โดย
โดย เนาะที่แรก
ร้านก็ บ่ได้คอยอยู่ฮอดบ้านป้าลุง
จังว่าใจ
ก็พากันไปปัว
หลานก็บ่ทนนั่นแหละลุง
ร้านกับผัวเมียลูกน้อยป้าลุง
โดย
เพราะว่าเป็นก็เป็นทั้งในเนาะ
บ่ได้อยู่ฮอดเที่ยงเจ้าของซะบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อ้าว
ไปพักอยู่หม้องอื่น ป้าลุงหลาน
โดยโดยโดยไปอยู่เถียงแม่เฒ่าซะบ่
โดยเพราะว่าบ่
แม่
โอ้
มีไผเพิ่นว่าให้ไปปัวซะก่อน
หัวใจเพิ่นก็เต้นบ่ปกติแน่เพิ่นแคน
โดย
หัวใจเต้นช้าเพิ่นว่าหมอเพิ่น
หัวใจเต้นช้า
เลย
โดยถ้าว่ามีคนเว้าดังและเสียงดังก็
โอ้โดยโดยโดย
มันสิว่าว่าคนใจก็
มันก็บ่มัก
เกี่ยวกับโรคหัวใจนำบ่จักแม่น้องแคน
จังว่า
ร้านก็บ่รู้คือกัน
หลานก็บ่รู้
และทำอิฐนะเฮาสิถามอันเป็นแนวใดก่อนทำอิฐทับอนะเฮาถามได้บ่เฮาขอถามได้บ่
ทางอีน่ะเพิ่นว่าเมื่อย
เป็นเมื่อยบ่
เมื่อย
เลยเป็นเมื่อยแล้วก็แบบ
โดย ล้ม
ล้มลงแล้วก็ไหลแบบอยากไหลไปเลย
ไหลเอิกเอิกเอิกเลย
โอ
ร้านก็จนได้ตบ
้
หลังเกิด
ตีเอาทางหลังเพิ่นคือว่าซ้ำเนาเด้นี่ลูกใหญ่ๆ
จนช้ำเน่าเลย
โดย
อยู่ นี่คอยลานตี
โอ้
บ่ธรรมดา
ยโดยโดยโดย
จนได้ห่มเอากัน
จนในห่ม
กัด ปมือปตีนจนเลือดย่อย
ฝ่ามือฟาดกกหูนี่เบิดแฮงนี่ซ้ำเอาเล็บหยิก
แบบเพิ่นบ่รู้สึกหยังบ่
โดย
เมื่อย
หนึ่ง
โดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮาสิให้เบิ่งข้างหลัง
เลย
โดย
เลย
โอ้ยโดยโดยโดย
เพราะว่าร้านก็ได้ห่ม
จักเป็นอีหยังเนาะ
โดย
เบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เอากัน
โดย
เลย
เบิ่งทางหลังเพิ่น
ให้ปะลุงเบิ่ง
สวัสดีป้าลุงเด้อ
ย่าปะลุงมาลูก
ทุญาเร็วทุญา
ย่าย่าปะลุงเลย
อ่ะทุญาเร็ว ทุญาทุญาทุญาโอ้ยอยากอายหลานข่อย
ย่า ย่าลูก เออ
โดยโดยโดย ยังเขียวอยู่เนาะ
ยังเขียวเพราะว่า ผัวเมียลูกน้อยปะลุงลูกก็หายเสียงสนั่นอยู่
ลูกเมียตีเอาน่ะจนบ่ฮู้
ตีเอาจน
ป
เมื่อ
พอแห้งร้านก็
าดพี่น้องเอ้ย
นี่ยังซ้ำอยู่ปะลุงนี่ อันนี้เพราะว่าร้านก็ห่มให้เพิ่นแน่แต่ เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นพื้นขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นรอยมืออยู่
โดยโดยโดย ปาดที่โธ่
เพราะว่าพอน้องแคนบ่รู้สึกหยังเด้ปะลุง
บ่รู้สึกเลยบ่
แม่น
บ่รู้สึกเลย
โอ้ยโดยโดย
แบบ เจ้าของมึนเลยนะแบบบ่เมื่อยหยังแบบตั้งสติก็บ่ได้
โดยบ่ฮู้จักบ่ฮู้เมื่อบ่ฮู้ทีบเลยเนาะ
เลย บ่จักว่าเจ้าของเจ็บเลย
โดย
โดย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 เอาลงเอาลงเอาลง
หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
คุณยายเนาะ
คุณยายขอให้
คุณยาย
โดย
คุณยายร่ำรวยร่ำรวยเด้อมาให้หลาน2,000 บาทก็ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคุณยายให้เจ้ามีความสุขความเจริญเด้อเอาสาธุ
โดยเนาะ สาธุเด้อเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยโดย
เด้อ
โดยโดย
ทางลุงมินนี่พร้อม
เด้อ
โดยสาธุเนาะ
พอน้องแคนจนว่า
โดย
ปะลุงหลานสิบ่ได้เห็นหน้าปะลุงและพอน้องแคนยังคิด
อย่างที่เห็นหั้นแหละปะลุง
โอ้
ฮอดปะลุงอยู่
หลานก็ยังตั้งสติ
โดย
โดย
บ่ได้เด้อปะลุงหลานก็ขอโทษขออภัยเว้าไปหลายก็
โดย
หลงๆลืมๆ
โดย
ลง
หั้นแหละ
ผิดหันผิดนี่เนาะ
ลืมเพิ่น โดย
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 สิวางหา60หรือ70%ก็จักได้หรือบ่ปะลุง
อ๋อโดยโดยเพิ่นก็ยังบ่แข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เที่ยงนั่นแหละปะลุง
โดยยังบ่ทันแข็งแรง
โดยอ๋อหากมื้ออื่นเนาะสิเข้าน้ำเกลือเนาะ
โดย
โดย
โดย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 
เพราะว่ายากับเพิ่นเตรียมมาให้พร้อมแล้วมีแต่ถ้าเขาน้ำเกลือเพิ่นเมื่อยมาเพราะว่าจนตะเว้นบ่ายมันก็เลย
โดย
เพิ่นเมื่อยเลยร้านก็เลย
โดย
โดย
ว่าบ่ให้เข้ามื้อเป็นมื้ออื่น
โอ้มื้อนี้ยังเมื่อยอยู่บ่มื้อนี้นะ
ก็เมื่อยอยู่บัด
เมื่อยอยู่
โอ
เราไป้ไกลแล้วก็
แน่พ่อน้องแคทไปหาหมอน่ะขี่รถจักรบ่หรือจั่งใด
จากน้องชาย
ขี่รถจักร
โอ
พาไปน้องชาย
น้องชายซ้อน้ไป
ขึ้นมาแต่ใต้เพิ่นมาเบิ่งอ้ายเพิ่นนี่แหละมาจอบอ้าย
โดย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 
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าอ้ายป่วยก็เลยขึ้นมา
เพิ่นก็เลยขึ้นมาเนาะ
โดย
โด
เพิ่นก็อยู่ไกลแน่ปะ
โดย
เพิ่นก็อยู่ใกล้อยู่
ลุง
โดย
เซกอง
อยู่สีกองพู้
โดย
โดย
ปาที่เท่าเนาะ
น้องชายหลา
เพื่อเพิ่นสิขึ้นมาฮอดนี่กันเนาะ
โดย
บ่แม่นใกล้ๆเด้นี่เซกองพู้
โดย
เพิ่นก็ลัดรถมือ
ได้ยินแต่ชื่อ
โดย
หนึ่งก็บ่ทันเพราะว่ารถ
โดย
ลัดมือสองจังได้ทันขึ้นคิว
โอ้
จังได้มาฮอดอ้ายเพิ่น
โดยโดยโดย
เว้าหลายก็อยากวูบวาบเลยหลานก็
โดยโดยโดยโอ้ยเนาะ
ใจบ่อยากเที่ยงเลยป้าลุงขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
โดยโดย
ทุก ทั่ว FC เด้อป้าลุงทั้งที่ว่าป้าลุงซอยหลานมาแหละถ้าหลานเว้าผิดถูก ผิดหรือถูกขอโทษ
ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเว้าก็จนสิตำหน้า
โดยโดยเนาะ
จนตำหน้า
ตำหลังแหละป้า
เว้าก็บ่ถูก
ตำหลัง
ลุง
เด้พี่น้องเอ้ยพ่อน้องแคนนี่
เอาสบายดี
เด้อ
โดยโดยเนาะสำหรับคลิป
โดย
ร้านก็
นี้ก็
ขอบคุณ
โดย
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะโดยจังใดก็
ขอบคุณหลายๆเด้อปะลุงที่ฮักเป็น
โดย
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
กำลังใจเรา
คุณยายเด้อเนาะ
โดย
ที่มอบหมาย
สาธุร่ำรวยเด้อ
ให้ พ่อมินนี่นี้เนาะมา
โดย
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
หลานก็ดีใจป้าลุง
โดยโดยที่แรกว่าสิซื้อข้าวให้พ่อน้องแคนพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่า
โดย
เฮาก็มาถามเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
มาแล้วเพิ่นก็ยังพอได้กินได้อยู่อยู่คุณยายเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
โดย
โดยโดยขาดแต่เงินเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็เลยเอาเงินสดให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิเอาไป
โดย
หาหมดหาหมอรักษาตัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดีพี่น้องเอ้ยจังได๋แหละโรคภัยไข้เจ็บก็ได้เนาะบ่ว่าน้อยหรือใหญ่ก็
โดย
เป็นทุกคนได้โดยโดยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขออวยชัยให้พรให้คุณยายเด้อครับเด้อเนาะ
สบายดีป้าลุงขอให้
จงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อครับเด้อเนาะ
แข็งแรงเด้อปะลุง
สุขภาพร่างกาย คุณยายอยู่ดีมีแฮงเด้อให้อยู่ดีเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยฝากมา2,000ขอให้ได้เงินล้านเงินแสนเด้อคุณยายเอาซา
โดยเนาะโดยสาธุเนาะ ฝากมาให้พ่อน้องแคน2,000
โดย
บาทนี่ก็ขอให้คุณยายเนาะ ได้กลับขึ้น2-3,000 ล้านบาทพุ่นเด้อครับคุณเยอะยายเด้อเนาะโดยโดยพ่อมินนี่ก็เว้า
โดยเอาสบายดี
อยากบ่ถือก็ได้เนาะจังไดก็ขออภัยพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
หลานก็ขอโทษขออภัยเด้อคุณยาย
โดยโดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เว้าก็เฮิงหลานตำหน้าตำหลัง
สำหรับคลิปนี้ก็ โดยให้ช่วงให้เศร้าไวๆเด้อพ่อน้องแคนก็เลยเนาะ
โดย
ให้ช่วงให้เศร้าให้หายโพยภัยพยาธิโรคาแต่นี้ต่อไปก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงซะเจ้าก็ได้เนาะ
โดยอาสาธุขอให้ หลานหายไวๆโดย
โดยโดยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายดีสำบายดีเนาะโดย
สบายดีป่าลุง